มาถึงลูกสาวก็บอกว่าเสียใจที่ไม่ได้มาคุยกับแม่หรอก
ใช่ วันที่หนูได้มงอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกคนที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่ support หนูก็คือทีมหนูพี่เข้าใจ
ขอบคุณนะคะแม
เลยป่ระโยคแรกที่ได้คุยกับคุณแม่แท้ๆก็บอกว่าเราจะซ่อมบ้าน
ซ่อมบ้านใช่ตอนนี้ก็มีคุยกับครอบครัวแล้วค่ะที่บ้านคุยกับแม่กับพี่สาวว่าลองถามช่างดูว่าทำเท่าไหร่เพราะว่ามันแบบหลังคารั่วอะไรเงี้ยมันจะมีห้องนอนห้องหนึ่งที่เราแบบเพิ่งบิวเพิ่มเมื่อแบบหลายปีมาแล้วเหมือนเราสร้างใหม่จากบ้านเดิมอะค่ะแล้วมันกลายเป็นว่ามันมีปัญหาหลังคารั่วก็เลย ทำให้แม่หนูอะมีงานมากขึ้นเวลาภูเก็ตแล้วภูเก็ตมันฝนตกบ่อยอ่ะแม่นึกออกไหมใช่ภูเก็ตมันแบบตกตกบ้างแดดบ้างสลับกันไปแบบเนี้ยแล้วแม่หนูก็จะต้องคอยแบบเอาผ้าไปซับซับซับบ่อยมากอะไรเงี้ยเราก็
นึกออก ฝนแปดแดดสี่ใช่ไหม
ใช่ ภูเก็ตมันเป็นอย่างนั้นกลายเป็นว่าหนูก็เลยแบบเอออยากซ่อมตรงนั้นมานานแล้วแต่เรายังไม่มีเงินไงพอตอนเนี้ยหนูได้เงินรางวัลเยอะใช่ไหมหนูก็เลยแบบมีพอที่จะไปทำตรงนั้นได้แล้วก็เลยทำให้แบบอยากที่จะให้แม่หนูสบายมากขึ้นอ่ะ
อืม ครับ แล้วช่างประเมินว่าราคาซ่อมมันเท่าไหร่
ยังไม่ได้ประเมินเลยยังไม่ได้ประเมินเลยค่ะบอกคุณแม่ไปแล้วเดี๋ยวคุณแม่น่าจะหาช่างก่อนว่าถ้าจะเท่าไหร่
ครับ อืมแต่ยินดีด้วยนะ
โอ้หนูดีใจจริ
นี่จะบอกว่าเงินรางวัลนี่ไม่ได้ต่างอะไรจากอิงฟ้าเลยนะ
งๆ ใช่ เยอะเยอะ
700,000
700,000แล้วก็เดวันเช่500,000
นะเท่ากับอิงฟ้าแล้วตอนเนี้ย
พอนส์ก็100,000แล้วก็มีฟอร่ากับจีริชด้วยจากที่ขอนแก่นอีก50,000 30,000 กับ20,000ค่ะ
อืม ดีใจกับความสำเร็จมากๆจะบอกว่าถ้าคืนนั้นไม่ใช่อิงฟ้าเป็นหนูพี่ก็จะดีใจมากๆเช่นกัน
หนูดีใจ ใช่ตอนนั้นนี่พูดจริงๆนะตอนที่จับมือกับพี่ฟ้าที่คุยกับพี่ฟ้าเลยว่าแบบใครก็ได้ไม่ติดอันนี้พูดจริงๆเพราะว่าพี่ฟ้าเองก็มีความสามารถเฉพาะตัวของพี่ฟ้าไฮดี้เองก็แบบมีเอกลักษณ์ของไฮดี้ไฮดี้ก็รู้สึกว่าใครไปก็คือสายสะพายไทยแลนด์ก็แข็งแรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้สายสะพายไทยแลนด์อย่างพวกเราสองคนแล้วก็รวมอีก3คนเป็น5คนเลยนะคะทุกคนเชียร์พวกเรากันด้วยนะว่าจะได้ส่งออกเวทีไหนกันบ้าง
ครับ ครับ นี่พี่จะบอกว่าพี่ลืมไป มุมสวยหนูอยู่ฝั่งนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> มีคลิปไหนที่หนูไม่หัวเราะบ้างคะลูก
ไม่มี <laughs> มีคน
มีความสุขตลอดเวลาเลย
ใช่หนูมีความสุขมากทุกคนไฮดี้ก็แบบได้มงอันนี้มาเนี่ยแบบเข้ากับดี้มากนะทุกคนดูสิ แล้วดี้ก็ยังได้มีแฟนคลับที่น่ารัก support ให้ดี้ด้วย
น่ารักที่สุดเล
<laughs> ไฮดี้ดีใจมากไฮดี้ดีใจกับด้อมพลังใบแล้วดีใจของความสำเร็จของตัวเองมากๆดีใจกับทีมที่คอย
ย
support ไฮดี้มาตลอดดี้แบบ happy มากจริงๆนะคะทุกคนไฮดี้รู้สึกไม่เสียใจกับไม่เสียดายอะไรเลยเพราะว่าอย่างที่หนูเคยบอกไปแม่ว่าแบบหนูทำเต็มที่ทุกวันหนูรู้สึกว่าผลลัพธ์เป็นยังไงไฮดี้ happy มากเพราะว่านี่เป็นเวทีแรกแล้วหนูก็เต็มที่มากจริงๆก็อยากให้ทุกคนแบบสนับสนุนหนูต่อไปนะคะหนูจะมีงานอะไรบ้างหรือจะได้ร่วมงานอะไรกับพี่กุลบ้างรอติดตามกันนะแล้วก็จะได้เป็น
ค่ะ ค่ะ
brand ambassador ของพอนส์ด้วยก็ฝากติดตามผลงานของไฮดี้ด้วยนะคะหนูดีใจอ่ะหนูจะได้งานแล้วแม
ดีใจมากสิ่งห่นึ่งที่ I love I ประทับใจมากเลยนะก็คือ เพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมาไฮดี้เช็คกระเป๋าแบบใบละหลักร้อยตลอดเลยเหรอ200-300ตลอดเลยเหรอ
ใช่ก็หนูถ้าแพงสุดก็หลักพันค่ะที่เคยซื้อก็เป็น Charles and Keith อะไรเงี้ยที่จะแบบแพงสุดในชีวิต
อืม
หลักพันก็จะเป็นไม่ได้ซื้อเองนะคะจะส่วนใหญ่จะได้เป็นของขวัญอะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อแบบแบรนด์นั้นให้แล้วก็
อืม
ก็ส่วนใหญ่จะสั่งอย่างนั้นค่ะ <laughs> ใน SHEIN บ้างอะไรบ้างที่แบบไม่แพงแล้วก็ได้เอามาใส่หลายๆลุคอะไรเงี้ยค่ะเหมือนตอนเก็บตัวหนูก็ไม่มีกระเป๋ามา
อืม ครับ
match look เยอะอะไรเงี้ยเหมือนกระเป๋ากักเพชรอะไรเงี้ยที่เห็นหนูไปเดินบนเรืออะไรเงี้ยก็คือซื้อแบบไม่แพงมาค่ะทุกคน
แล้วก็พี่ปอนก็ช่วย support ด้วย
ใช่ อันนี้ก็เป็นแบบแบรนด์เนมใบแรกของหนูเลยแล้วก็เป็นแบรนด์แบบของ
อ๋อ
ศิลปินที่หนูชอบก็คือลิซ่าด้วยที่เขาใส่ใช้อยู่อะไรเงี้ยเราก็ดีใจนะ happy มากเลยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เอ็นดูไฮดี้คนนี้แล้วก็คอยแบบ support อยู่ตรงนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ
แต่หลายคนเชียร์บอกว่าให้ไปประกวดต่อไปประกวดต่ออย่างเงี้ยค่ะหนูอืยากไปประกวดต่อไหมลูก
อ ม หนูจะไปเวทีที่พี่ณวัฒน์ให้ไปนะคะในเวที อะไรก็ตามแต่ที่พี่ณวัฒน์กำลัง co อยู่ก็อยากให้ทุกคนติดตามไฮดี้ที่จะไปเวที international ของเครือแกรนด์นะคะทุกคนใช่
อ๋อพี่แอบถามได้ไหม เราได้รองหนึ่งนี่คือเราพอใจไหมหรือเรามีเสียดายนิด
เข้าใจ เอาจริงๆมันก็มีความเสียใจอยู่แล้วแหละพี่ปอเปียะนะ moment นั้นนะคะนะ
ๆอืม
moment นั้นเราก็คาดหวังที่เชื่อว่าดี้เองกับพี่ฟ้าก็คือคาดหวังเหมือนกันที่พี่แมทธิวจะประกาศชื่อจังหวัดตัวเอง <laughs> เพราะว่ามันคือฝันสูงสุดของเวทีนี้ใช่ไหมคะที่จะได้มงใหญ่สุดนี่ก็เลยรู้สึกว่ามันมีบ้างนิดนึงอยู่แล้วแต่ว่าณหลังจากนั้นอะคือเราก็
อืม ครับ
happy กับผลลัพธ์ของตัวเองคือหนูก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าเราจะมาได้ไกลขนาดนี้พี่แม่นึกออกไหมคือมันเป็นจังหวัดที่เคยมีพี่มอสมงมาแล้วแล้วก็คนหลายคนก็บอกว่า จะมงได้หรอหรือว่าจะเข้าห้าได้ไหมเพราะว่าไม่มีจังหวัดไหนได้เข้าซ้ำเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดนะภูเก็ตเข้าแล้วแล้วยังไม่มีใครได้เข้าห้าอีกเลยอย่างเงี้ยดิก็สู้สุดใจอ่ะดิก็ไม่รู้สึกเสียใจเลยแบบอันนี้คือสร้างประวัติศาสตร์ใหม่นะคะมีจังหวัดที่ได้เข้า top 5ซ้ำแล้วนะคะทุกคน
และที่สำคัญเป็นจังหวัดที่ ไม่เคยตบ
ใช่ไม่เคยตกรอบเข้ารอบตลอดแล้วอันนี้ก็เป็นแบบรอบลึกๆได้จับมือนะคะไม่เสียใจเลยให้ที่
เข้ารอบโอ้โห
happy มากเพราะที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะมี moment ได้จับมือบนเวทีใหญ่แบบนี้ด้วยแล้วแบบในณตอนนั้นตอนที่ได้ซ้อมอ่ะมันก็ได้จับมือแล้วก็ได้เป็นรองหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ได้จับมือแล้วก็เป็นรองหนึ่งแต่ไม่เสียใจเลยดีใจมากๆที่แบบเวทีแรกให้ที่มาได้ไกลขนาดนี้หนูดีใจจริงๆค่ะ
ครับ ตอนนี้ทั้งบอสณวัฒน์แล้วก็พี่อิงฟ้าโดนกระแสเยอะมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็ พี่ก็เข้าไปอ่านก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อยากจะเป็นกำลังใจอะไรให้พี่อิงฟ้ากับบอสณวัฒน์บ้างไหมคะลูก
ค่ะดี้ก็เป็นกำลังใจนะคะดี้อยากจะบอกทุกคนว่าการตัดสินถือเป็นสิ้นสุดนะคะทุกคนเราทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองถ้าให้ดี้มาร้องเพลงแบบนี้แบบพี่ฟ้าก็ไม่ได้หรือว่าความสามารถต่างๆหลายคนเรามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองทั้งคู่นะคะรวมถึงทั้ง5คนด้วยให้ดี้เชื่อว่าเราแตกต่างกันแล้วก็ ดีว่าพี่ณวัฒน์เห็นแล้วว่าใครเหมาะสมที่จะเป็น Miss Grand Thailand นะคะแล้วไฮดี้เองก็ได้เป็นหนึ่งในครอบครัว Miss Grand Thailand เหมือนกันพี่ณวัฒน์เองก็เห็นความสามารถของดีที่เลือกไฮดี้ได้มาเป็นรองหนึ่งอยากให้ทุกคนยินดีกับความสำเร็จของพวกเราทุกคนนะคะเพราะว่าเราเองก็พยายามกันในทุกคนอยู่แล้วนะคะดีเลยเชื่อว่าเนี่ยแหละค่ะคือมันประจักษ์แล้วในวันนั้นเองพี่ฟ้าก็ประจักษ์เช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าไฮดี้ทำดีแล้วพี่ฟ้าทำไม่ดีไม่เลยทุกคนทำดีมากๆนะคะในวันนั้นไฮดี้เชื่อว่าทุกคนเห็นว่าเราตั้งใจและเต็มที่บนเวทีนี้จริงๆก็อยากให้ทุกคนเชียร์พี่ฟ้าเชียร์ไฮดี้รวมถึงทุกคนทั้ง5คนด้วยนะคะบนเวทีอื่นแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจต่อไปคอย support พวกเราแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็ไม่ดราม่ากันนะคะทุกคนไฮดี้รักทุกคนและอยากให้ทุกคนรักพวกเราในครอบครัว Miss Grand Thailand ด้วยนะคะไฮดี้ดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในครอบครัวจริงๆค่ะ
หนูน่ารักจังเลยอ่ะ
จริงๆ หนูอยากให้ support พี่ฟ้านะ พี่ฟ้าเองก็ได้ดราม่าให้ดี้ก็แบบถามพี่ฟ้าแล้วพี่ฟ้าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยดี้ไม่อยากให้พี่ฟ้าคิดมากเลยเพราะพี่ฟ้ายังต้องไปสู้ต่อบนเวที international อะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนแบบส่งกำลังใจให้พี่ฟ้าเยอะๆ แล้วก็เชียร์พี่ฟ้าต่อไปเหมือนที่ไฮดี้เองก็เชียร์พี่ฟ้าอยู่นะคะ ทุกคนเราแบบสายสะพายไทยแลนด์อ่ะมันแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วปีนี้top 5แข็งแรงมาก พี่ปอเป็นนึกออกไหมมันแบบเป็น
แข็งแรง
top 5ที่แบบโคตรแกร่งเลยอ่ะจริงนี่ก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะเชียร์พวกเราแบบนี้ต่อไปนะอย่าดราม่าก็เลยอย่าแบบเสียใจหรือว่าอย่าผิดหวังที่เชื่อว่าเราทุกคนมีคนที่เราเชียร์อยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็อาจจะแตกต่างกันไปแต่ก็เชียร์ในผลลัพธ์ที่ได้ด้วยนะทุกคนมันแบบมัน happy จริงๆพวกเราทั้ง5คน happy มากๆนะคะและอยากให้ทุกคน happy ไปกับพวกเราด้วยนะ
เช่นพี่เป็นคนหนึ่งที่เชียร์หนูรู้ไหมว่าพี่ F ของหนูอ่ะรอบ
<laughs>
battle
ขอบคุณค่ะพี่แบบไว้หนูเห็นแล้วพี่บอกเปีย CF เข้ามา
ID 3 ID 3เท่ากับ 2
น่ารักมากเลยหนูดีใจมากเลยนะถึงวันนั้นนะหนูจะแพ้ใช่ไหมแต่หนูก็ไม่เสียใจเลยเพราะเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราได้มีโอกาสเข้ามาไลฟ์คุยแบบนั้นนะแล้วนี่ไม่ได้ขายของมานานแล้วอ่ะใช่เราก็ได้แบบมาพูดอีกครั้งหนึ่งเราได้แบบเหมือนมาเตรียมตัวการเป็นครอบครัวพี่ณวัฒน์ก็ต้องขายของเป็นอะไรเงี้ยเราก็ได้ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเราสนุกกันมากเลยใช่หนูก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามากๆเลยนะคะพี่โอเปียด้วย
โอ้ยไม่ถือว่า ฝึกขายของ ครับ ค่ะได้เลยขอให้สนุกแล้วก็มีความสุขกับเส้นทางใหม่เนาะกับครอบครัวใหม่นะคะไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนเชียร์พวกเราสนุกแน่นอนค่ะ <laughs> สวยสะบัดเลยมงลงอย่างแง่เลย
ได้เลย สะบัดเลย เออกอดกอดหน่อยลูก เอ้ยรักหนูนะคนเก่งคนดี ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจพี่มีหนูมีคนรักหนูเยอะมากเลยไงพี่ก็เลยเออพี่อยากได้เจอหนูกี่ครั้งก็ได้แต่ว่าคนที่เขาแบบเดินทางมาจากต่างจังหวัดเนาะ FC มาจากทั่วประเทศเลยอย่างเงี้ยให้เขาก่อนแล้วก็คุณแม่หนูด้วย
ใช่
อืมคุณแม่กลับไปยัง
กลับแล้วนางบอกว่านางอยากจะอยู่กรุงเทพต่อดูลูกทำงาน <laughs> แต่ว่าต้องกลับซื้อตั๋วกลับไปแล้วก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้แม่แวะมาใหม่
ล้านสองอ่ะ
เดี๋ยวนี้ได้ทำงานที่นี่
จะเอาให้แม่ไหม
อยู่แล้วค่ะหนูบอกเลยว่าหนูมี plan ให้เงินคุณแม่อยู่แล้วให้ครอบครัวอยู่แล้วเพราะว่าเราพูดเหมือนที่พูดไปอยู่อะเป็นเสาหลักอยากช่วยได้อะไรเงี้ยอยากช่วยครอบครัว
กตัญญูมาก
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรื่องปัญหาของการเงินที่บ้านที่จะไม่ได้แบบถูกแก้ไขนะตอนนี้เราก็ยังช่วยกันคุยกับทางสถานทูตอยู่นะคะแล้วก็มีการคุยเรื่อยๆพี่สาวไฮดี้ก็ส่งอีเมลไปเรื่อยๆในการจัดการเรื่องนี้นะคะก็
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะที่จะทำสำเร็จ
ได้เลยค่ะ ป่านนี้คุณพ่อน่าจะรับรู้แล้วแหละ
ใช่คุณพ่อเชียร์หนูด้วยนะวันนั้นน่ะถึงคุณพ่อจะไม่ได้มาที่งานใช่ไหมคะเพราะว่าแบบอาจจะไม่สะดวกเรื่องการเดินเยอะหรือว่าเสียงดังๆอะไรเงี้ยเพราะด้วยปัญหาสุขภาพแต่คุณพ่อก็ดู
ว่าจะ อุ๊ย
ไฮดี้ที่บ้านบน
ครับ
ทีวีด้วยแล้วก็มีวิดีโอคอลที่ไปโทรไปขอกำลังใจคุณพ่อก่อนขึ้นเวทีด้วยทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลยก็ น่ารักมากนาง happy มากนางดีใจมากนางเชียร์หนูแบบทุกที่นางจะนอนไวพ่อหนูอะเพราะเป็นคนแบบป่วยใช่ไหมแต่เหมือน วันนั้นน่ะนางก็คือถ่างตาแบบคุณพ่อที่แบบ
จริงเหรอ
เปิดตาไว้จนหนูได้มงชนะรองหนึ่งแล้วเขาก็ถึงค่อยไปหลับอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วมันดึกมากนะพี่โอเปียะกว่าหนูจะแบบ
จริงเหรอ โอ้ my god จริง
ประกวดเสร็จอ่ะ
จะใส่มงกลับไปหาคุณพ่อไหม
พ่อหนูแบบ happy มากหนูก็ดีใจมากเลยที่แบบทำสำเร็จ
อืมพ่อหนูต้องภูมิใจในตัวหนูคุณแม่หนูด้วย อุ้ยภูมิใจจัง
ขอบคุณนะคะ
อืมรักๆนะคะลูก
รักมากเลย